คนที่เป็นความดันโลหิตสูงค่ะ วัดความดันทุกๆวันในช่วงเช้านะ บางคนจะวัดเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ คุณหมอจะให้นะคะ บันทึกข้อมูลว่าความดันโลหิตของเราอ่ะสูงไหมนะ ถ้าใครที่รักษาระดับความดันได้ดีค่ะ ก็อาจจะมีการปรับลดในเรื่องของยาดูแลความดันใช่ไหมทีนี้บางคนค่ะวัดความดันโลหิตสูงแล้ว เอ๊ะ จะอ่านค่าความดันโลหิตสูงยังไง ซึ่งเครื่องตรวจวัดความดันเนี่ยเขาก็จะแสดงค่านะคะอยู่สามค่าด้วยกันค่ะ ค่าความดันตัวบนค่ะจะมี เอส วาย เอส กำกับอยู่นะคะ ซึ่งความดันตัวบนเนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ เป็นการวัดความดันขณะที่หัวใจของเรามีการบีบตัวนะคะ ถ้าใครที่เกินกว่านี้แสดงว่าความดันโลหิตของเราสูงแล้วค่ะ ซึ่งค่าความดันตัวบนค่ะ ปกติเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเกินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป แสดงว่าความดันโลหิตของเราเริ่มสูงแล้วค่ะ ส่วนตัวเลขตัวล่างนะคะ จะเป็นการวัดตอนที่หัวใจของเราทำการคลายตัวค่ะ ถ้ามากกว่า แปดสิบห้า นะคะ แสดงว่าความดันของเราเริ่มสูงแล้วค่ะ และตัวเลขตัวล่างสุดค่ะ จะเป็นการวัดชีพจรค่ะ จะมีคำว่าเพลากำกับอยู่นะ ซึ่งถ้าเรานั่งอยู่ปกติแบบนี้ค่ะ ระดับของชีพจรเนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยใครวัดแล้วได้เท่าไหร่กันบ้างคะ ตีค่าออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ความดันสูงเกินไหม ชีพจรของเราเต้นเร็วเกินไหม มีความอันตรายไหม เช้านี้ทานยาความดันหรือยัง ใครที่อยากได้เครื่องตรวจวัดความดันนะคะ ในตะกร้าร้านค้า ตัวนี้มีสายวัดมาให้ มีสายเสียบชาร์จมาให้นะ ราคาเบาๆ ซื้อเก็บติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของใคร หรือใครที่ทำงานหนักเครียดวิตกกังวล ทานอาหารไม่ดีนอนน้อยนะคะ แล้วมีความดันโลหิตสูงค่ะ ลองวัดความดันของเราดู จะได้รู้ว่าเราปลอดภัยไหม เพราะความดันเป็นสาเหตุนะคะของหลายโรคเลยค่ะ ดูแลสุขภาพไปด้วยกัน อยากได้เครื่องตรวจวัดความดันกดเข้าไปในตะกร้าร้านค้าได้เลยจ้า